สวัสดีน้องๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Anime Champions Simulator นะครับเกมใหม่ใน Roblox ที่เพิ่งเปิดได้ไม่นานนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงวิธีการหาตัวละคร Cosmic หรือตัวละครสีม่วงนั่นเองนะครับซึ่งหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเกมนี้เนี่ยมีตัวละครที่มันมีระดับสูงกว่าระดับ Mythic ด้วยนะครับหรือบางคนอาจจะรู้อยู่แล้วแต่ยังไม่รู้วิธีในเรื่องของการหาหรืออาจจะรู้แล้วแต่ยังหาไม่ได้นะครับซึ่งวิธีนี้เนี่ยพี่ก็จะมาพูดถึงในเรื่องของการหาตัวละครระดับ Cosmic นั่นเองนะครับหาจากไหนหาได้ยังไงและมีวิธีไหนบ้างที่จะทำให้เรานั้นมีโอกาสได้ตัวละครเหล่านี้เยอะบ้างนะฮะเดี๋ยวเรามาชมพร้อมๆกันเลยในคลิปคลิปนี้เลยละกันนะครับผมใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมแบบสุดคุ้มเติมถูกเติมไวปลอดภัยเติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต้องที่นี่เลย The Hunt Shop มีให้เลือกเติมเกมมือถือได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็น Guardian Tale เกมที่เรารัก อาร์ โอ วี Free Fire Genshin Impact Honkai Star Rail Identity Fight หรือเกมใหม่อย่าง Maple Story R Evolution ก็มีนะ เติมเงินง่ายๆไม่ยุ่งยากเพียงแค่แอด Line at the Hunt Shop และสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ใน Line เลยนะครับ ยังไงก็ฝากทุกคนกันไว้ด้วยกับร้านเติมเกม The Hunt Shop เติมกันเยอะๆนะครับ ก็จะได้จ้างผมต่อนะอันดับแรกเนี่ยเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับตัวละคร Cosmic กันก่อนเลยละกันนะครับ ซึ่งตัวละคร Cosmic นั้นก็เหมือนตัวละครที่พี่กำลัง transform อยู่นะฮะ นั่นก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งจะมีระดับที่เขียนว่า Cosmic อยู่ตรงนี้เนาะ โดยปกติทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่เราใช้งานกันอยู่เป็นประจำ อย่างเช่นตัวละครระดับ Mythical นะฮะ หรือจะเป็น Mythical Godly ที่มีดาวติดอยู่ด้วยอะไรทำนองนี้เนาะ ซึ่งตัวละครของ Cosmic นั้นจะมีค่าสเกลในการเติบโตค่อนข้างที่จะเยอะกว่าตัวละครของ Mythic อยู่แล้ว อารมณ์เดียวกันเลยกับการที่เราแบบเอาตัวละคร Legend ที่มีเลเวลเต็ม มันจะพลังโจมตีน้อยกว่าตัวละครที่เป็น Mythic ที่มีเลเวลเต็ม อันนี้ก็เหมือนกันนะฮะ ตัวละครที่เป็น Mythic เลเวลเต็มนั้น พลังโจมตีก็จะน้อยกว่าตัวละครระดับ Cosmic ที่มีเลเวลเต็มอยู่แล้วตามปกตินะครับผม แต่เนื่องจากว่าตัวละครนั้นมันเป็นตัวละครที่หายาก และเป็นตัวละครที่ทำดาวยาก เจาะรูยาก พี่ก็เลยยังไม่ได้เล่นนะครับผม ยังไม่ได้ทำนะฮะ นี่ก็จะเป็นตัวละคร Cosmic นั่นเองนะครับส่วนวิธีในเรื่องของการหานั้นนะครับผมสำหรับตัวละครของ Cosmic นั้นเป็นวิธีที่ไม่ได้ง่ายนะครับ แล้วก็ไม่ได้ยากนะครับผมขึ้นอยู่กับดวงล้วนๆเลยนะครับ โดยปกติแล้วนั้นเวลาเราเปิดกาชาอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นด่านไหนก็แล้วแต่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นด่านใหม่อย่างตัวของด่านจูจิสุไคเซ็นนะครับผมหรือว่าจะเป็นตัวของด่าน Demon Slayer หรือจะเป็นด่านแรกของดาวนาแม็กซ์เองก็ตามนะฮะในระหว่างที่เรากำลังนั่งเปิดกาชาอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะฮะบางครั้งเองนะครับผมเราจะมีโอกาสได้ไอเทมจากการเปิดกาชาตรงนี้ที่มีชื่อว่าตัวของแคปซูล summon นะครับผมแคปซูล summon อันนี้เลยนะครับซึ่งแคปซูล summon เนี่ยก็จะมีหลายประเภทหลายอย่างด้วยกัน อยู่ที่ด่านที่เราเปิดนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าเราเปิดด่านอ่าเปิดไข่ในด่านของ จูจิสึไคเซ็นเนี่ยเราก็จะได้เป็นแคปซูลของด่านนี้นะครับ ถ้าได้อ่าเปิดด่านของ Demon Slayer ก็จะได้ของด่าน Demon Slayer ซึ่งไอ้แคปซูลตรงนี้เนี่ยมันจะมีความแตกต่างยังไงบ้าง เดี๋ยวเราจะไปพูดถึงหลังจากตรงนี้ละกันนะครับผมอ่ะสำหรับตรงนี้เนาะ ต่อมานะฮะหลังจากที่เรานั้นเปิดแคปซูลตรงนี้ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมวิธีการต่อไปที่เราจะทำการหาตัวละคร Cosmic เนี่ยก็คือการเอาแคปซูลตัวนี้ไปเปิดในฟังก์ชันของการสุ่มตัว Cosmic ต่อจากนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งระบบของ Cosmic นั้นเราจะต้องทำเคลียร์ทำการเคลียร์ quest ในด่านของ Demon Slayer ก่อนนะครับ ซึ่ง quest เนี่ยจะต้องไปรับจากถ้ำลับที่อยู่ภายในด่านนี้เนาะที่จะเป็นหินก้อนใหญ่หน่อยนะฮะ ให้เราทำ quest ตรงนั้นให้เสร็จโดยการฆ่า monster ครบหนึ่งห้าห้าพันตัวนะห้าพันตัวเคลียร์ quest เสร็จเปิดระบบเสร็จอะไรเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะมีระบบใหม่ที่เปิดอยู่ที่ Champion City นะฮะหรือว่าเมืองหลักของเกมเกมนี้นั่นเอง พอมาที่เมืองหลักของเกมเกมนี้นะฮะให้หันไปมองหาแถวแถว tower นะครับเลี้ยวขวานะฮะผมเดินมาตรงบริเวณนี้นะฮะเราก็จะเห็นตัวของฟังก์ชันที่เขียนว่า Cosmic อยู่ตรงนี้นะครับผมเดินเข้ามาข้างในเลยนะฮะ เมื่อเดินเข้ามาข้างในแล้วนั้นเราจะเห็นตัวของ Cosmic Summon ตรงนี้อยู่นะครับซึ่งเราเนี่ยจะต้องเอาตัวของแคปซูลตรงนั้นนะครับเข้ามาที่แท่น Cosmic Summon ตรงนี้และทำการเลือกไอเทมนะฮะเลือกแคปซูลที่เราต้องการจะเปิดนะครับทำการ select เข้าไปตรงนี้เนี่ยเราก็จะสามารถทำการใช้งานแคปซูลตรงนี้เพื่อที่จะทำการสุ่มตัวละคร Cosmic จากตู้นี้ได้นั่นเองนะครับโดยแคปซูลแต่ละอันนั้นมันจะมีความแตกต่างในการ summon ที่ไม่เหมือนกันนะครับผมหรือบางอันอาจจะเหมือนกันก็ได้นะครับโดยเราจะพูดถึงตรงนี้กันนิดหน่อยก่อนจะสุ่มกันละกันนะฮะยกตัวอย่างตอนแรกเนี่ยที่พี่บอกว่า ถ้าหากว่าเปิดกาชาในด่าน Cursed City นะครับผมเราก็จะได้ Cosmic ของตัวละครที่เป็นตัวละครของด่าน Cursed City และจะเห็นอยู่แล้วนะครับว่าเมื่อพี่ใส่ตัวไอ Cosmic ของ Cursed City เข้าไปเนี่ยมันจะมีตัวละครที่จะสุ่มออกจากตรงนี้ได้ทั้งหมดสามตัวด้วยกันโดย rate การออกเนี่ยก็จะเท่ากันเลยทั้งสามตัวนะครับ พวกตัวละครด่านนี้เนี่ย เราจะสุ่มได้ในระยะสามด่านล่าสุดของเกมเกมนั้นที่เราเปิดเปิดได้ของ Cursed City เราก็จะมีโอกาสสุ่มได้ตัวละคร Cosmic ของด่านนี้ ด่านถัดไปนะครับแล้วก็ด่านที่เป็นถัดไปต่อจากตรงนี้นะครับผมซึ่งจะนับถอยหลังไปสามด่านนั่นเองนะครับ อ่ะเปิดอันนี้เสร็จนะฮะจะมีโอกาสออกตัวละครของด่านนี้ของด่านนี้และด่านนี้นะครับแต่ถ้าเราเปิดของด่านนารูโตะแล้วเราได้แคปซูล Cosmic มาเราก็จะมีโอกาสได้ตัวนารูโตะถอยหลังไปอีกสองด่านนะครับฮีโร่แล้วก็มาถึงไพเรตนะครับผม แต่ถ้าหากว่าเราเปิดตู้ Cosmic แล้วเราได้จาก Green Planet หรือว่าดาวนาแม็กเนี่ย เราก็จะมีโอกาสได้แค่ตัวละครที่ด่านหนึ่งเท่านั้นอย่างเดียว จะไม่สามารถอ่าเปิดจากด่านแรกนะครับ ไปได้ด่านที่สองหรือด่านที่สาม อันนี้คือไม่ได้นะครับ มันจะนับถอยหลังอย่างเดียว มันจะไม่ไปข้างหน้านะครับ เพราะฉะนั้นอันที่ผมได้มาเนี่ยจะเป็นของด่านสุดท้ายหรือก็คือด่านล่าสุดนั่นเอง โอกาสที่เราจะได้ตัวของโจคุโรโจทาโร่นะฮะ หรือว่าตัวละครใน Demon Slayer หรือว่าตัวละครของซูคุนะเนี่ย ก็จะมีทั้งหมดสามตัวด้วยกันนะครับ ต้องบอกตามตรงว่าออกยากมากๆเนาะ ซึ่งตัว ไอ ดี ผมเนี่ยก็เพิ่งจะได้อันเนี้ยอันแรกนะครับผม โดยค่า luck ตามปกตินั้นจะส่งผลในเรื่องของการได้รับแคปซูล Cosmic เพิ่มมากขึ้นด้วยนะฮะ แต่ก็เปิดไป หกแสนหกหมื่น ลูกแล้วนะครับ เพิ่งจะได้แค่อันเดียว โดย luck ที่ผมทำไว้เนี่ยก็จะเป็น luck สิบ เท่านะฮะ หรือว่าคูณสิบนั่นเองเนาะ อันนี้เนี่ยก็ลองไปทำกันดูละกันนะครับ โอกาส luck ยิ่งสูงก็จะยิ่งออกเยอะนะครับ แต่โอกาส luck สูงก็ไม่ได้จะออกเสมอไป เพราะฉะนั้นดวงล้วนๆเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดตัวของ Cosmic กันดูหน่อยละกันนะครับผมว่าตัวละคร Cosmic ที่พี่จะได้นั้นจะเป็นตัวอะไรนะฮะ แต่ก็คาดหวังซูคุนะมากเลยนะครับ ถ้าเป็นตัวของกอสลี่ด้วยก็จะดีมาก สาม สอง หนึ่ง ไปกันเลยละกันนะฮะ เปิดแล้วจะมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับผม อ่า เอฟเฟกต์พิเศษ มีอะไรพุ่งออกมาหรือเปล่านะฮะ โอเคนะครับ ก็จะเป็นดาววนรอบโลกตรงนี้นะครับผม แล้วก็จะได้ตัวละคร อ่ะ ตัวละครตัวนี้มานะฮะ ได้เป็นของด่าน Demon Slayer นะฮะ ซึ่งผิดคาดไปนิดนึงนะครับ ซึ่งถึงแม้ว่าเราอยากจะได้ตัวของสุคุนะเองก็ตามนะฮะ อ่ะ ก็ได้เป็นตัวของกิยูแทนนะครับผม